สนับสนุนโดย เครื่องสำอางมิสทีน สายการบินไอซ์แลนด์แอร์ ความเป็นมาของธงชาติประเทศไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์เป็นประเทศเกาะที่อยู่ทางตอนเหนือสุดของโลก ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เป็นที่รู้จักกันในฐานะประเทศที่มีธารน้ำแข็งและภูเขาไฟ บนธงมีรูปกางเขนสแกนดิเนเวีย ซึ่งใช้ร่วมกันในหมู่ประเทศแถบยุโรปเหนือ สีน้ำเงินหมายถึงมหาสมุทรแอตแลนติก สีขาวหมายถึงธารน้ำแข็ง สีแดงหมายถึงภูเขาไฟ กล่าวกันว่าห้ามแขวนธงนี้เป็นแนวตั้ง
ตอนนี้เป้อยู่บนถนนเลยก้าเวอร์กาเป็นถนนสายช้อปปิ้งครับนะเป็นถนนสายหลักของเมืองเลควิกครับ สองข้างทางของถนนก็เต็มไปด้วยร้านค้าร้านช้อปปิ้งมากมายนะครับนะแล้วก็แต่ละร้านนี่ก็ตกแต่งแข่งขันกันครับเพราะว่าจะเข้าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วครับถนนเส้นนี้นะครับนะมีความน่าสนใจนะครับนะเพราะว่าเป็นถนนสายหลักของเมืองจากอีกฟากหนึ่งของท่าเรือนะครับมหาสมุทรแอตแลนติก มาอีกทางฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกเช่นเดียวกันพูดง่ายๆคือจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกครับความยาวของถนนเส้นนี้ครับรวมประมาณสี่กิโลเมตรครับนะฮะ ทั้งสี่กิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะมีร้านค้าและขายของอย่างที่เป้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับก็ยังมีบาร์เบียร์ นะครับนอกจากว่าจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับอย่างร้านนี้ครับนะก็ยังมีร้านขายกาแฟอยู่ชั้นใต้ดินเช่นเดียวกันครับตามมาฮะ ถ้าคุณผู้ชมนะครับนะมีเวลานะครับให้มาเดินที่ถนนเส้นนี้นะครับนะอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ต้องมีเวลามากสักหน่อยนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้ยาวมากแล้วก็มีร้านค้าอย่างห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับนะห้างเนี้ยนะฮะก็จะมีเสื้อผ้านะครับแบรนด์เนมขายของนะครับและทั้งของสุภาพบุรุษของผู้ชายนะครับแล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็กำลังที่จะเซลล์ครับ อย่างที่เป้บอกนะครับว่ามีร้านกาแฟนะครับนะมากมายเลยนะครับนะอย่างร้านเนี่ยครับนะมีทั้งข้างบนและข้างล่างครับ
Since medieval times, we found it hard to deal with when our dreams come true.
อย่างฝั่งตรงข้ามของเป้เนี่ยครับก็จะเป็นโรงแรมนะครับนะ ระดับสามดาวนะฮะ แต่ก็ดูการออกแบบตกแต่งเนี่ยในส่วนของบริเวณล็อบบี้เนี่ยครับก็ไม่ธรรมดานะครับ
Somebody somewhere else feels down.
พูดถึงโคมไฟนะครับนะของถนนเส้นนี้นะครับนะก็น่ารักมากนะครับนะเห็นไหมฮะก็ตกแต่งสวยงามแล้วก็ประดับด้วย เชิงเทียน
Freedom is a possibility only if you're able to say no.
ถนนเส้นนี้นอกจากสองข้างทางจะเป็นร้านค้าร้านช้อปปิ้งแล้วนะครับนะในยามค่ำคืนครับนะก็ยังมีแหล่ง hang out ชิลๆนะครับของหนุ่มสาวของเมืองนี้ด้วยกันนะครับ
Freedom is a possibility only if you're Able to say no.
ดูร้านนี้นะครับนะฮะ คนก็เข้าค่อนข้างจะเยอะนะครับนะฮะ ก็จะมีของจิ๊บเก๋นะของอะไรสวยๆนะครับนะอยู่ร้านนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะยังไงเดี๋ยวเป้ลองเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรที่พอซื้อหาอะไรได้บ้าง นี่ก็แปลกตาดีนะครับนะจริงแล้วเป็นช้อนใส่รองเท้านะครับแต่บีบแตรด้วยฮะ เก๋ดี คุณผู้ชมครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับนะเป้จะพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารที่ร้านนี้ครับนะฮะสำหรับร้านนี้นะครับนะถ้าพูดถึงกันแล้ว คนเมืองเรควิกทุกคนต้องรู้จักครับเพราะว่าเป็นร้านอาหารที่ดังที่สุดเก่าแก่ที่สุดแล้วก็อร่อยเกือบจะที่สุดของเมืองนี้ครับนะฮะเดี๋ยวเป้จะพาคุณผู้ชมไป ชิมแล้วก็ไปทานอาหารที่ร้านนี้กันครับนะชื่อว่า Fish Company ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เป้นั่งอยู่ใน ร้านอาหารที่ดังที่สุดของเมืองเลควิกครับร้านนี้มีอายุมากกว่าร้อยกว่าปีนะครับพูดกันง่ายๆนะครับนะไม่ว่าใครก็ตามนะครับนะถ้าเกิดว่ามาที่เมืองเรควิกที่ไอซ์แลนด์ต้องมาทานอาหารที่ร้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือว่าเป็นมื้อดินเนอร์แสนสวยแสนอร่อยอย่างเป้เนี่ยครับนะครับ พนักงานเสิร์ฟนะครับนะเสิร์ฟน้ำดื่ม แน่นอนครับนะก็ต้องเป็นน้ำดื่มที่ดีที่สุดของโลกนะฮะ ก็ เขายังมีออเดิร์ฟครับคุณผู้ชมข้างในนี้นะครับก็จะมี smoked salmon ครับ มี ผลไม้ครับไม่ว่าจะเป็นผลส้ม นะฮะแล้วก็จะมีผลองุ่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็ โรยด้วย ผักหอมตกแต่ง ให้ดูสวยงามครับเป็นออเดิร์ฟ เท่ดี อืม นอกจากจะสวยเท่อย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะภาชนะที่บรรจุแล้วนะครับคุณผู้ชมรสชาติอาหารนี่ดีมาก โดยเฉพาะ ปลาแซลมอนครับ มาไอซ์แลนด์เนี่ยต้องทานปลา ถึงบอกว่านะครับคุณเนี่ยถึงฉลาดฮะเพราะเมืองนี้ครับนะครับรายได้หลักของประเทศจากการส่งออกปลา เป็นประเทศที่มีปลามากที่สุดในยุโรปครับ ขนมปังก็ น่าทานฮะเขาก็จะมีเครื่องเคียงนะครับอันนี้ ที่เป้เพิ่งตักทาขนมปังไปสักครู่นะครับ เป็นชีสครับ นะอร่อยมาก และอาหารจานแรกนะครับที่ทางร้าน Fish Company นะครับได้นำมาเสิร์ฟให้กับเป้นะครับนะฮะ สำหรับจานนี้นะครับนะฮะ พนักงานนะครับนะก็บอกว่าจะเป็น ปลาฮอทดอกครับซึ่งหาทานได้ง่ายมากในประเทศไอซ์แลนด์แล้วก็ชิ้นเล็กๆนี่ครับก็คือ lobster แล้วก็จะมีมันฝรั่งซูกินี่ฮะ หั่นฝอยบางๆครับ แล้วก็โรยด้วย ขนมปังสีน้ำตาลหรือว่า brown bread เอาไปอบทอดกรอบ เดี๋ยวลองทานฮะ
ขอบคุณกับการเดินทาง โดยสายการบินไอซ์แลนด์แอร์